ด้วยทั้งหมดเนี่ยที่คุณเห็นนะก็คืองบประมาณแค่ล้านนิดๆเองล้านประมาณแสนสองแสนก็คือคุณได้งานอลังเต็มขนาดนี้เลย ผมบอกเลยว่าถ้าอยากได้สุดจริงๆอ่ะก็คือจัดสเปคเนี่ยคือครบแน่นอนนะครับสเกลคือใหญ่มากนะครับคือ X ผมบอกเลยว่า XL ทั้งหลังครับบ้านไหนใครก็รักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ทำห้องครัวแยกออกมาแบบนี้ก็คือดีที่สุดนะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับจากบริษัท DMT Construction and Building นะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านปริญเพชรเกษม 69 นะครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังคาแล้วก็ห้องด้านหลังนะครับอันนี้คือจัดเต็มรอบบ้านเลยตั้งแต่หลังคาลงจอดรถหลังคากันศาสตร์ชั้น2นะคุณส่องขึ้นไปเห็นไหมครับแล้วก็หลังคาโค้งไปข้างบ้านเต็มหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือคุ้มมากๆนะครับผมบอกเลยราคาที่เราคิดให้กับสิ่งที่คุณจะได้คือคุ้มมากๆนะครับเราไม่ได้คิดราคาแพงหรือว่าเวอร์อะไรเกินไปนะครับอย่างหน้างานหลังนี้คุณเห็นไหมครับจบไปล้านนิดๆเองครับเรารอบบ้านเห็นไหมครับหน้าบ้านข้างบ้านโรงจอดรถอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในดีกว่าจะได้เห็นแบบชัดๆว่าอลังการขนาดไหนนะครับแล้วก็พิเศษสำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเสาปูนเนี่ยเห็นไหมครับข้างหลังในเสาปูนเนี่ยครับก็คือจะเป็นเสาสำเร็จนะครับที่เราสั่งกรอบกล่องแล้วก็ตัวโครงเหล็กข้างในอะไรเงี้ยมาอีกทีนึงแล้วก็เทปูนทับอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือจะประหยัดงบประมาณนะครับกว่าการหล่อพวกเสาคอสลออะไรประมาณนี้อีกนะครับถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปรีวิวข้างในหน้างานนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ let's go โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนแรกนะครับก็คืองานต่อเติมหลังคานะครับผมบอกก่อนว่าอันนี้คือหลังคารอบบ้านเลยตั้งแต่กันศาสตร์หน้าบ้านหลังคาโรงจอดรถใช่ไหมครับหลังคาข้างบ้านแล้วก็โค้งไปดักบ้านนู้นสุดเลยเดี๋ยวผมพาเดินไปดูอันดับแรกก่อนดีกว่าเนี่ยครับก็คือเหล็กโครงไซส์ L ที่เรามีใหญ่ที่สุดในบริษัทเลยนะครับถ้าใครอยากได้จัดเต็มเลยประมาณนี้เห็นไหมครับว่าก็จะเต็มประมาณนี้เลยพวกโครง XL ก็จะเป็นเหล็กกรอบ turn กัน2ชั้นเห็นไหมครับเป็น6 turn 4อะไรประมาณนี้ครับจะวิ่งรอบทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือผมบอกเลยว่าถ้าอยากได้สุดจริงๆก็คือจัดสเปคเนี่ยคือครบแน่นอนนะครับคุณไม่ต้องอายใครเลยเพราะว่าอันนี้คือพลังที่สุดแล้วครับเดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆดีกว่าเห็นไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นงานหลังคาไวนิลบวกฝ้าระแนงนะครับถ้าคุณเห็นโครงอ่ะก็คือโครงมันจะถี่มากนะครับอันนี้คือลูกค้าเขาขอแบบสเปคแบบแน่นๆเลยนะครับปกติอ่ะแอดระยะของตัวจันทันอยู่ที่แอดประมาณสัก90ไม่เกินเมตรหนึ่งประมาณนี้แต่เนี้ยคือลูกค้าเขากลัวแบบตกท้องช้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบว่าไม่สบายใจประมาณนี้ใช่ไหมครับเราก็จัดให้ได้ครับก็คือระยะแอดเนี่ยอยู่ประมาณสัก40-50เองครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือก็บอกก่อนว่าถ้าลดระยะแอดมันก็จะมีการเพิ่มจำนวนตังค์เพราะว่าเหล็กจะใช้เยอะขึ้นนะครับอันนี้คือจะถี่มากครับยาวเลยเห็นไหมครับ เป็นหลังคากันสาดแล้วเดี๋ยวเราจะค้ำด้วยพวกตัวแขนค้ำครับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นงานหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านก็คือจัดเต็มเหมือนกันคุณเห็นไหมแบบสเกลงานคือใหญ่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กจันทันเหล็กแปรอะไรเงี้ยคุณดูโครงที่ซอยดิเห็นปะ ก็คือแบบว่าซอยแบบว่าชิดมากนะเพื่อที่จะไม่ให้แบบว่ามันตกท้องช้างแต่ผมบอกก่อนว่าระยะ S90 หรือระยะ S ที่เราทำปกติอ่ะก็คือมันก็ไม่ตกอยู่แล้วแต่ถ้าอยากได้แน่นอยากได้เต็มครับก็สามารถจัดให้ได้เหมือนกันแต่ว่างบประมาณก็ต้องเพิ่มตามกันไปนะครับ เดินดูเรื่อยๆนี่ก่อนดีกว่า เสาปูนเนี่ยผมบอกก่อนนะอันนี้ก็คือจะเป็นเหล็กโครงด้านในอ่ะที่เป็นเหล็ก DB12 ใช่ไหมครับที่มันสานสำเร็จมาแล้วอ่ะแล้วก็มาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็เจาะยึดกับข้างล่างอย่างนี้เพราะว่าตรงนี้ที่เราทำได้เพราะว่าลูกค้าครับหรือว่าโครงการของลูกค้าเขาโรงงานเสาเข็มไมโครไพล์มาให้หมดอยู่แล้วเราก็เลยยึดกับของเดิมได้นะครับแล้วก็ตั้งขึ้นไปแบบนี้เพราะไงโครงหลังคาไม่ได้หนักมากแต่ด้วยความที่ลูกค้าเขาอยากได้เป็นเสาปูนตกแต่งสวยๆใช่ไหมครับแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องขึ้นเรื่องของพสลใหม่อะไรประมาณนี้ก็เป็นแค่เหมือนแบบกรอบกล่องสำเร็จแล้วก็เป็นเหล็กด้านในที่มันขึ้นมาให้อยู่แล้วจากโรงงานอะไรเงี้ยแล้วก็เทปูนทับหรืออะไรประมาณนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดินดูเรื่อยๆดีกว่านะครับเห็นไหมครับคือสเกลคือใหญ่มากนะครับคือ X ผมบอกเลยว่า XL ทั้งหลังนะครับตั้งแต่หน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านอะไรประมาณนี้ก็คือจบประมาณนี้หมดเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็คือ ก็เหมือนกันครับอีกประเภทหนึ่งที่เราใช้จากฝั่งนู้นนะครับนี่คือเขาทำมาประมาณสัก1 2 3 4 5ประมาณ5ต้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่แบบบริเวณโดยนอกที่มันโชว์อะไรประมาณนี้นะครับไปครับเดินไปเรื่อยๆดีกว่า เห็นไหมครับก็คือเนี่ยผมว่าพอเป็นหลังคาใหญ่มากๆใช่ไหมครับแล้วเขาอยากให้ระดับหลังคามันเท่ากันทั้งหมดนะครับเขาเลยทำเป็นสันตะเข้เนี่ยเชื่อมระหว่างหลังคาที่ slope ด้านหน้ากับหลังคาที่ slope ด้านข้างมันจะทำให้รูปโครงอะครับทั้งหมดอะภายนอกอะมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับวิ่งยาวเท่ากันหมดเลยนะครับไปเดินต่อ นี่เห็นไหมครับโอ้โหคือหลังเนี้ยผมบอกเลยว่าอลังการมากๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พอจบ slope หน้าบ้านกับ slope ตรงนี้จบด้วยกันเลยใช่ไหมครับพอหลังบ้านก็จะ slope ลงอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จบด้วยสันตะเข้เหมือนเดิมเห็นไหมครับสันตะเข้วิ่งมาปุ๊บอะไรอย่างนี้เพื่อจะให้ระดับของรูปโครงหรือระดับของแนวโครงทั้งหมดอะเท่ากันทั้งหมดเลยเพราะเวลาคุณมองจากภายนอกออกมาอะไรประมาณนี้มันจะเห็นเป็นหลังคาชิ้นเดียวกันหมดเลยไม่ได้แยก slope อะไรประมาณนี้นะครับเพราะยังไงพวกเหล็กกรอบด้านนอกที่เป็นเหล็กโครงไซส์ XL อ่ะมันจะขึ้นมาสูงเพื่อที่จะปิดแผ่นปิดรางน้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าคุณต่อเติมโครง XL อ่ะยังไงก็หลังคาสวยจบแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีงบอนาคตคุณก็ค่อยมา turn เหล็กเสริมอะไรอย่างนี้กันก็ได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ว่ารูปแบบของโครงที่ turn มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับโครงที่เราทำตั้งแต่ตอนแรกประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับก็คือทำแบบรอบบ้านแบบจัดเต็มเลยตั้งแต่หน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านเนี่ยก็คือเต็มหมดเลยเห็นไหมครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะทำเป็นห้องครัวเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นห้องครัวที่ตาม step ทั่วไปครับถ้าแบบมีบ้านแบบว่าใหญ่ๆหรูๆข้างในแบบตกแต่งดีๆแบบไม่อยากให้มีพวกกลิ่นอาหารเข้าไปประมาณนี้ครับเพราะว่ายังไงอ่ะอาหารไทยอ่ะมันก็กลิ่นแรงหรือว่าใช้แบบ ความแบบว่าชงเชงเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีบ้านแบบว่าใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เหมือนคุณต้องไม่ต้องมีบ้านอะไรนั่นก็ได้บ้านไหนใครก็รักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ทำห้องครัวแยกออกมาแบบนี้ก็คือดีที่สุดนะครับเพราะไงเดี๋ยวกลิ่นมันก็จะอยู่ภายในนี้แหละนะครับก็ดีกว่านะครับแล้วก็หลังนี้ครับ ด้วยความที่ว่าเขาอยากทำตามระบบกฎหมายทุกอย่างใช่ไหมครับเขาจะเว้นจากรั้วโครงการออกมาเนี่ยประมาณ50 เซนครับเว้นระยะก่อผนัง50 เซนเพื่อที่จะป้องกันภายในอนาคตไม่อยากให้มีปัญหาอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากชัวร์อะไรประมาณนี้ก็เว้นประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกสำคัญเลยจุดหนึ่งนะครับที่ผมเคยรีวิวไปอะเรื่องของงานรั้วประเภทนี้มันเป็นรั้วที่มันคล้ายๆแบบอะไรรั้วจิ๊กซอว์ใช่ไหมครับมันจะมาต่อวางๆกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบฉาบเรียบแบบเสมอกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ถ้าเวลาทรุดตัวมันจะทำให้พวกอันนี้มันแตกได้ง่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยที่เราทำก็คือการเว้นอย่างนี้เห็นไหมครับ เราเว้นจอยจากตัวรั้วโครงการออกมาเพื่อที่จะไม่ให้น้ำหนักของเราที่ทำใหม่ไปกดโดนมันประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือจะชัวร์ที่สุดแต่ถ้าเป็นรั้วที่มันก่อแบบว่าฉาบอะไรหนักๆอะไรอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าอย่างนั้นมันเหมือนมีแต่งมีอะไรมาอยู่แล้วมันไม่ได้แบบว่าจะแบบว่าไม่ได้แข็งแรงเท่าพวกนี้ประมาณนี้นะครับไปครับตากล้องจะเดินได้ไหมถ้าเดินไม่ได้เดี๋ยวตัดคลิปก่อนแล้วกัน ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง let's go โอเคครับจากที่เดินทะลุช่องแคบไม้ละกามาเมื่อกี้นะครับอันนี้คือถ่ายลำบากมากตัดเป็นใหม่แล้วกันนะครับมาอยู่ด้านหลังของตัวบ้านที่ทำเป็นห้องครัวนะครับเนี่ยครับก็คือตรงนี้เป็นผนังที่เขาเดี๋ยวอนาคตเขาจะเจาะเป็นหน้าต่างใช่ไหมครับแล้วก็ใส่พวกเฟรมอลูมิเนียมกระจกอะไรตามว่ากันไปอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราได้เจาะปุ๊บคราวนี้เขาก็กังวลว่ากลัวน้ำฝนมันจะสาดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวข้างบนนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับหลังคากันสาดนะครับยืดออกมาจากตัวผนังเนี่ยประมาณสัก50 เซนนะครับอันนี้ก็คือช่วยในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าบอกเลยว่าฝนแบบว่าลมแรงๆยังไงก็ซัดโดนประตูกระจกอยู่แล้วหรือว่าชนหน้าต่างอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อความสบายใจก็ทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็รายละเอียดหลักๆเลยที่สำคัญอย่างที่คุณเห็นเนี่ยเห็นไหมครับที่เขาขีดเนี่ยคืออะไรลูกเขามาจากโรงเรียนแล้วมาวาดเล่นเหรออ๋อไม่ใช่นะครับนั่นคือเป็นจุดสำคัญเลยนะครับเวลาที่เราจะปูกระเบื้องเราต้องกรีดร่องกรีดลายแบบนี้เพื่อที่จะให้ปูนกาวที่เราปูกระเบื้องสามารถยึดเกาะได้ผมบอกก่อนนะหลังนี้คือข้างนอกไม่ได้ฉาบทาสีนะปูกระเบื้องนะปูกระเบื้องแบบนี้เลยเห็นไหม เนี่ยปูกระเบื้องแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่คุณเห็นด้านข้างมันก็เหมือนกันปูกระเบื้องแบบนี้หมดเลยนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าหลังนี้คือเขาจัดแบบเต็มจัดสุดมากๆจริงๆนะครับด้วยทั้งหมดเนี่ยที่คุณเห็นนะก็คืองบประมาณแค่ล้านนิดๆเองล้านประมาณแสนสองแสนก็คือคุณได้งานอลังเต็มขนาดนี้เลยถ้าสมมติคุณล่นสเกลของคุณลงมาในบ้านที่คุณซื้ออะไรประมาณนี้ราคาก็จะถูกลงมาอีกนะครับบริษัทเราคือไม่ได้ราคาสูงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาว่าผมขายเยอะไปเดี๋ยวพาเดินดูกันดีกว่า เห็นไหมครับก็คือจากด้านหลังจากด้านข้างตรงนู้นมาเห็นไหมครับเป็นห้องครัวใช่ไหมครับแล้วก็เป็นหลังคาต่ออย่างที่ผมบอกไปครับหน้าบ้านก็คือ หลังนี้คือเขาต่อเติมเต็มกับเราเยอะมากๆครับตั้งแต่หน้าบ้านโค้งมาข้างบ้านนี้เลยนะครับแล้วก็มาจบด้วยตรงนี้เห็นไหมครับเป็นหลังคากันสาดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเพื่อความสวยงามก็จบเท่ากับไอตัวห้องกระจกหรือ glass house ของเขาครับก็จะดีที่สุดนะครับอันนี้ก็คือก็แล้วแต่หน้างานด้วยว่าจะแนะนำยังไงหรือว่าอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการออกแบบนะครับแต่นี่คือก็จบสวยมากๆเห็นไหมครับ โอเคโห เต็มจริงๆครับผมบอกเลยเต็มจริงๆนะครับหน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้แหละครับไปครับเดี๋ยวผมไปพาปิดคลิปหน้าบ้านกัน let's go โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพามาตรวจงานที่หมู่บ้านปริญเพชรเกษม 69 นะครับหน้างานหลังนี้อย่างที่ผมบอกไปเห็นไหมครับต่อเติมงานหลังคาลงจากรถหน้าบ้านกันสาดชั้น 2 อีกเห็นไหมครับชั้น 2 อีกแล้วก็ข้างบ้านไปนู้นโค้งไปเลยหลังบ้านอย่างเงี้ยแล้วก็มาจบห้องครัวใช่ไหมครับพอห้องครัวเสร็จปุ๊บไม่พอใช่ไหมครับก็มาข้างบ้านอีกก็คือเป็นหลังคารอบบ้านของจริงเลยนะครับหน้างานหลังนี้ก็โอ้โหจัดเต็มมากๆผมบอกเลยนะถ้าใครสนใจงานต่อเติมหลังคานะคุณใช้ไซส์ XL อ่ะก็คือสุดที่สุดแล้วอ่ะก็คือจบแน่นอนก็คือพลังคุณโชว์ได้เลยว่าหน้างานชั้นหรืออะไรก็คือแบบอลังอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นงานตรงนี้ก็ได้ การ์ดเช้านะครับอะไรนี้เราก็รับอยู่เหมือนกันครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ แต่นี่ไม่ใช่ของเรานะ แต่ว่าชี้ให้ดูเหมือนกันว่าเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ขอให้คุณติดต่อเข้ามานะครับหน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้าง ห้องอเนกประสงค์ งานหลังคาอะไรเงี้ยคือถนัดเลย ดูจากหลังนี้เห็นไหมครับ ก็คือแบบจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็งานพวกกั้นห้องขยายห้องพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านออกมาประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นงาน renovate ทาสีซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านข้างนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะแค่คุณเอา DMT Construction and Building ไป search ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางอะไรเงี้ยก็คือสามารถค้นหาเราได้เจอหมดเลยนะครับเพราะในนั้นอ่ะมันก็จะมีพวกผลงานต่างๆของเราเรื่องคลิปวิดีโอต่างๆเผื่อมีหมู่บ้านไหนนะครับที่ตรงกับหมู่บ้านที่คุณอยู่อะไรเงี้ยคุณก็สามารถไปดูตัวอย่างตรงนั้นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Let's go.